หรือแมลงแต่เป็นเสียงผู้หญิง ร้องไห้ พระอภิวัฒน์ลืมตาอย่างช้าๆหูยังได้ยินเสียงสะอื้นอยู่ไม่ไกล ท่านคิดว่าอาจเป็นความเหนื่อยล้าหลังจากเดินทางไกล จึงลุกขึ้นนอนพักอย่างไม่คิดอะไร คืนแรกผ่านไปด้วยความกระสับกระส่าย ฝันของท่านเต็มไปด้วยภาพสลัวของผู้หญิงสวมผ้าขาว ผมยาวปรกหน้า เดินวงเวียนอยู่รอบกุฏิ มือข้างหนึ่งลูบท้องตัวเองไปมา ก่อนจะหันมามองด้วยสายตาว่างเปล่า เสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นว่า ออกไป อย่าอยู่ตรงนี้ เช้าวันรุ่งขึ้น พระอภิวัฒน์ตื่น พร้อมเหงื่อที่เปียกชุ่มทั้งร่าง จิตใจยังรู้สึกวูบโหวง แม้จะสวดมนต์ทำวัตรเช้าตามปกติ แต่ความฝันเมื่อคืนกลับติดอยู่ในหูไม่จางหาย ขณะเดินบิณฑบาตในหมู่บ้าน ท่านสังเกตชาวบ้านบางคนมองท่านด้วยสีหน้าแปลกๆ เหมือนจะพูดอะไร แต่ก็เงียบ เมื่อกลับมาถึงวัด หลวงตาถามด้วยน้ำเสียงราบเรียบ หลับสบายไหมโยม พระอภิวัฒน์ตอบตามจริง ก็หลับครับหลวงตา แต่ฝันประหลาดไปหน่อย ฝันเห็นผู้หญิงร้องไห้อยู่รอบกุฏิ หลวงตานิ่ง